นี่ครับลอง
เกมมีแมนทัดไหม
นี่มีลองทรงกลางดูเลย
แม่มันทัดมาวัดเลยข้างนาน
ครับไม้บรรทัดมาวัดเลยเนาะ
<laughs>
ข้างบนเอา5 นิ้วใช่ไหม หรือแล้วแต่จะตัด
เขาให้เท่าไหร่ ให้เท่าไหร่
ครับนี่ดูครับลอง
5 เซน
แมงสัตว์แมงวัดได้เวน
เราจับกล่องกูแรงหลายจะรุดตก
ตกตัวนี้แล้ว
ว่าเรียบร้อย
ครับนี่ครับเบอร์2ลองทรงกลาง ดูนะครับ ตัดง่ายนิดเดียว
นิดเดียว
กดหยุดเดียว
ลองทรงกลาง
ตัดงานเดียวเรางานยากมั้ย
กดหยุดสมอง
เนียงสลงเนียงสบองโอน
กูรู้สึกถึงทรงผมที่แย่
นี่ครับลองทรงกลางเราก็ตัดอย่างนี้แหละครับ
ทำงอมาลองวิจิตา
รอที่อะไร กูรู้ชะตากรรมละ
ใช้เบอร์2ตัดรอบแล้วก็เอาหวีใหญ่เก็บนะครับ หวีใหญ่นี่เก็บ ให้ขอบนี่หายไปนะครับ แล้วปรับฟันขึ้นสูงสุด มันจะตัดได้ง่าย เรียกว่าลงทรงกลาง ตัวนี้แรงน้อยเอาตัวใหญ่ดีกว่า ไป
ชิบหายเลย
ปรับลงต่ำสุด เรียกว่ารองทรงกลางอันนี้ด้านข้างเขาไม่เอาออกขาว ถ้าจะเอาขาวเขาก็เอาอีกแบบหนึ่งอันนี้เขาเรียกว่ารองทรงกลางเล็มทรงเดิมให้เป็นรองทรงกลางแค่นี้เองครับ โดยยกหวีขึ้นนิดเดียวเฉียง 45 องศาด้านบนยาวนิ้วถึง 3 นิ้วถึง 5 นิ้ว นี่ครับนี่ แล้วก็วัดอย่างนี้ไงเวลาวัดนี่ถ้าครึ่งบรรทัดนี่ 6 นิ้วอันนี้ 4 นิ้ว 3 นิ้ว เพราะหวีนี่มันจะมี 6 นิ้ว
แล้วล่ะทีนี้ ตัดเองไงเนี่ย
ให้มันหวีดูมันกำลังคิดยาก
ตัดหล่นเท่ากันแล้ว
ตัดหล่นมันก็เป็น skinhead ก็เอาได้ skinhead
น้ำกันมงๆเลย
นี่คนรองทรงกลางก็จะดูอย่างนี้ดูฝั่งซ้ายฝั่งขวา ให้เท่ากันแล้วหนีบเข้าไปนิดนึง อย่างนี้ แล้วเราก็เอาตัวนี้ออกแล้วก็เอาตัว นี้ปรับฟันลงต่ำสุด แล้วก็กระตุกขึ้นอย่างนี้ลงตรงกลาง มันขึ้นจากเก่าไปนิดเดียว เพื่อไม่ให้มันเสียทรง เพราะผมมันเป็นทรงอยู่แล้วแหละแต่เพียงแต่มันไม่ถูกใจครูแค่นั้นเองนะ ใช่ไหมล่ะ
อืมพูด ไม่รู้เรื่อง
ครูรู้เรื่องอยู่แต่มันไม่ถูกใจ เราตัดเบาๆนะ ด้านหลังเราก็ก้มนิดนึงอย่างนี้เราก็ทำอย่างนี้
อยากตัดอ่ะ อยากตัด
ตัดให้พอเงย
อยาก
อยากตัด
ตัดแบบไหน
ตัดแบบแก
ได้กูทำได้กูทำเป็น
ไม่อยาก เรียน
เอาอยากเรียนยกครู 1,500
เนี่ย ยกครูพนา
สอนให้จนเป็นเลยไปตัดให้นักเรียนได้เลย
เนี่ยอยากตัดให้ฮะ
ปัญหาทำอย่างอื่นไหนเลย ไปกูไหม
ผมเลย
อยากตัดมันต้องมายกครู1,500แล้วก็ฝึกประมาณ3 เดือนก็เป็นละทรงพื้นฐาน แล้วก็ใน1 ปีนี้ซ้อมประสบการณ์เหมือนนักดนตรี
ชิบหายละคอยดู ฉันไหนใส่หมวกให้อะ
โอ้จะไปใส่อะไรก็มันก็เป็นทรงมาตรฐานสากลของทรงนักเรียนเนาะ
ว่ามันทรงแปลกๆดีเด้
มันแปลกก็หมู่เขาน่ะเขาก็เป็นมาทุกคน
เป็นนัก
โดนหมดทุกคน
ตาย
กูไม่ตัดอ่ะเนาะกูตัดข้างแต่กูไม่ตัดอ่ะ
ลืมสั่งแกว่าแล้ว
สั่งว่าไง
สั่งว่า
ยังอยู่ยังอยู่
จะเอาออกนิดเดียวข้างหน้า ไม่ต้องเอาออกเลยก็ได้เอา
ก็ไม่ได้เอาออกข้างหน้าไม่เอาออกหรอก
ต้องเอาออกเลยก็ได้
อันนี้เราแต่งให้มันกลมกลืนกันเฉย เอาคางออกให้มันแปบลงไปนิดเดียว
นางเลยชี้ ยาวเป็นหางออก
เอาไม่งอ่ะ
ใช่
โคตรเท่เลยเนี่ย
ใช่ไหม กูก้าวว่ากลางๆพอดีข้างหน้า
เอามึงเอาจะหนาว
ข้างหน้าไม่ต้องเอาออก
ให้มันบาง
ไม่ต้องก้มลงนิดนึง อย่างนั้นแหละ
นี่หนึ่งเส้นกลุ่มชุดเลย
จำนั่นเลยมันตั้งง่ายเพราะเก้าอี้มันเอ็นมาข้างหลังไง
ตาลงทรงต่ำก็บอก
นี่เราดูข้างหน้าปุ๊บดูให้มันเท่ากันโอเค โอเค
หรือว่าวิธีตาลงทรงต่ำกันนี่
เหลือ2 คนครับเดี๋ยวค่อยมาครับ เหลืออยู่2 คน ครับ ครับขอบคุณครับชาวเน็ตครับสวัสดีครับดูนะครับผมตัดให้ดูแล้ว ปุ๊บนี่ดูนะครับเนี่ย ทรงที่เสร็จแล้วปุ๊บ เดี๋ยวผมจะหมุนให้ดู ถอยออก
ย้อนแสงย้อนแสง
ว่ามีระบบหมุนได้
ปึ๊บ มีระบบหมุนได้ครับนี่เสร็จแล้วครับเนี่ย ดูได้เลยนะครับ หล่อมากเลย
อ๋อ
ครับขอบคุณมากครับชาวเน็ตครับกดไลค์กดแชร์ให้ช่างอ้อนด้วยครับสวัสดีครับ